เดี๋ยวนะคุณลุงมวลชนนะเขาก็ปกป้องอยู่ข้างมาตลอดแต่ทีนี้มันมีข่าวบางข่าวที่แบบว่า
ปกป้องอะไร
เขาก็อยู่ข้างอ้าวเขาก็สู้ได้แบบที่เขาสู้เออไปให้กำลังใจอะไรนี้
สู้อะไร
แล้วจะให้อ่ะคุณลุงจะให้มวลชนเขาไปสู้ยังไงล่ะคะในเมื่อตอนนี้แกนนำเอยหรือว่าอะไรเอยเขายังยังพา
สู้แล้วไม่ชนะสู้ไปทำไม
ยังพาให้มวลชนไปเคารพในกติกาโจรอยู่เลยเพราะฉะนั้นมวลชนเขาก็ต้องทำตามคนที่เขาแบบว่านับถือหรือที่เขาอยู่ข้างอ่ะเขาไม่ได้อยู่ข้างพวกเราเขาอยู่ข้างยิ่งลักษณ์อ่ะคุณลุงเข้าใจป่ะ
โอ้ คุณจะพูดว่ายิ่งลักษณ์ทักษิณเขายังรักเจ้าคุณบนชมก็เลยต้องตาม
มันมีข่าวมาแบบนั้นบางคนอาจจะคิดแล้วก็ได้ว่าเอ้ยยิ่งลักษณ์โดนติดเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันมีข่าวว่า
เออ แล้วคุณให้เขาทำไงให้เขาไปสู้กับเจ้าโยมฮะ
ไม่ คือมันมีข่าวจริงๆคุณลุง
น้องแยม ข่าวอะไร
มันมีข่าวลือกันโอ้โหสะพัดเลยว่าเฮ้ยทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่เป็นไรหรอกเขาดีลกับเจ้ายังไงเขาก็กินกันเป็นละครตบตาคนดู
หรือว่ายังไง เออ แล้วคุณเชื่อเขาเหรอ
แยมไม่เชื่อแต่แยมแค่บอกว่าคุณลุงจะเอาอะไรเป็นแบบว่า
แล้วผมบอกคุณในการสงครามหลอกแค่นี้คุณเชื่อเหรอวะฮะ
เชื่อว่า ยังไม่เชื่อยังบอกยังไม่เชื่อแต่ยังแค่ถามให้เผื่อว่าคนฟังเขาก็อยากจะรู้ไง
เดี๋ยวทักษิณก็ไปดีลกับเสีย ผมถามนะครับ ผมถามคุณตรงๆนะ คุณเชื่อหรือว่าประเทศนี้มันยังมีหลักการอยู่ ผมไม่ได้ตำหนินะครับ พูดไปตามเพลงนปชเองก็ประกาศว่าเราเชื่อในขบวนการยุติธรรมผมบอกผมไม่เชื่อมันเป็นขบวนการโจรที่มีภูมิพลเป็นประมุข ผมพูดตรงไปตรงมาพูดไม่ได้อย่างคุณไม่พูดก็เรื่องของคุณแต่ผมพูดแต่ผมก็พูด แต่ผมจะไม่พูดว่าเชื่อในกระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมมันจะมีได้ต่อเมื่ออำนาจของประชาชนเท่านั้น
ค่ะ
ผมถามคุณคุณไปในซ่องโจรคุณไปถามกระบวนการยุติธรรม ถ้ายุติธรรมจริงนะ ภูมิพลเนี่ยมันปล้นอำนาจมากี่รอบแล้วเจ็ดสิบปีเนี่ยมันทำไมไม่ไปโดนประหารมันฆ่ารอแปดใช่ไหม
ใช่
มันบงการฆ่านักศึกษาหกตุลาใช่ไหม
ใช่
มันสั่งการฆ่าเมษาพฤษภาคมห้าสามใช่ไหม
ก็ใช่อีก
วัดปทุมรามนี่ใครฆ่า ไอ้คนที่ฆ่าเป็นรัฐมนตรีหมดเลยรัฐมนตรีศึกษายุติธรรมเนี่ย
อืม
แล้วมึงยังมาบอกว่าเชื่อในกระบวนการยุติธรรม ผมก็ไม่รู้พูดยังไงกับคุณจบ
<laughs> ก็นั่นน่ะสิคะเผื่อว่าพี่น้องเขารอบนี้ยิ่งลักษณ์ติดคุกก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้
ถ้าคุณจะสู้แล้วคุณยังกลัวนะ
จะให้เขาสู้ยังไง
คุณกลัวจะเป็นคนไม่ดีใช่ไหมกลัวจะเป็นรักความรุนแรง ผมว่าจบ มันรู้รู้เห็นเห็นเนี่ย ผมถามคุณนะคนยิวถูกฆ่าไปกี่ล้าน ไอ้ฮิตเลอร์หน่วยเล็กมันเคยปราณีไหม
ไม่เคยค่ะ
ภูมิพลก็เป็นแบบนั้นครับระบอบนี้เป็นอย่างนี้ระบอบเปรมระบอบภูมิพลมันเป็นอย่างนี้
แต่ฮิตเลอร์มันไม่สร้างภาพไงคะอย่างเงี้ยภูมิพลมันสร้างภาพให้คนไทยเชื่อว่ามันเป็นคนดีมานานแล้วอะ
ทำไมไม่สร้างน้องแยมอย่าอย่าอย่า
ฮิตเลอร์มันฆ่าเห็นเลยนะ
ฮิตเลอร์มันฆ่าเพราะว่าพวกยิวเป็นคนไม่ดีมันก็โฆษณาชวนเชื่อครับพี่น้องครับ พวกยิวเนี่ยมันเอาเปรียบนะครับ ถ้าขืนอยู่ต่อไปชนอารยันเราจะไม่อยู่นะครับ ไอ้นักศึกษามันก็ไอ้เสื้อแดงนะครับ มันเป็นลูกน้องไอ้แม่มันรับเงินมานะครับมันต้องมันก็เหมือนกันเหมือนกับฮิตเลอร์นั่นแหละ
อืม
การใช้อำนาจทุกครั้งมันจะต้องประกอบไปด้วยเหตุผลการโฆษณาชวนเชื่อแล้วอ้างกฎหมายด้วย ฮิตเลอร์ก็อ้างกฎหมายครับไม่ใช่ไม่อ้าง
แต่ฮิตเลอร์ไม่ได้มาทรงพระเสโทหยดหนึ่งติ๋งติ๋งเหนื่อยยากลำบากพอเพียงอะไรอย่างนี้นะคะ
มันก็สร้างชาติไงมันก็อ้างไปเรื่อย ตอนนี้นะครับซาตานเนี่ยปีศาจ มันอ้างกฎหมาย
อืม
ซึ่งมันไม่มี กฎหมายมันจะมีขึ้นได้ต่อเมื่อมันต้องมีหลักของกฎหมายก่อนมีนิติธรรมมีหลักการของกฎหมายมายังไงให้ความเป็นธรรมเท่าเทียมกันไหมไอ้นี่ไม่มีเลยครับกูทำผิดตลอดกูไม่ผิดนี่ละโทษ มึงทำผิดที่ผิดหน่อยมึงสู้กับกูก็ผิดแล้ว
อืม
คุณสู้กับเผด็จการคุณบอกประชาธิปไตยมีความผิด
อืม
แล้วมึงจะมีความเป็นคนเหลืออยู่ตรงไหน
ค่ะ
สมัยโบราณถ้าคุณดูเรื่องรอยไถไอ้ชื่อไอ้เรืออะไรเนี่ยนะ
รอยไถ
เสมาผมก็จำไม่ได้ผมเป็นคนรุ่นใหม่
แหมคุณลุงไม่ใช่แล้ว
อะไรต่อใครเนี่ยนะไม้เมืองเดิมเนี่ย พกดาบมาเป็นนักเลง มันถูกรังแกนะมันก็สู้ครับ สู้กับทางการยังสู้เลย มันไม่มีคำว่ากลัวนะมันสู้ เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นคน
ค่ะ
มันไม่ใช่หมา มันไม่ยอมให้คนรังแก ถึงกูสู้มึงไม่ได้แน่ๆกูก็ยังสู้ ทุกวันนี้ มีแต่การอ้างเพื่อที่จะไม่สู้ สู้ได้ยังไงมันเยอะนะมีกฎหมายนะกระบวนการยุติธรรมนะ สิ่งที่พูดทั้งหมดมันเป็นเหตุผลเพื่อทำให้แพ้
อืม
ทำให้ไม่สู้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น บรรพชนเรายังกบฏหมอเหลียงก็ถึงพูดว่า ถ้าจะสู้ก็ไม่ต้องกลัว ดีชั่ว ก็รู้กัน
แหม
มันจะดีชั่วมันยังไงก็รู้ครับไม่เอ้ยไม่ได้นะหนึ่งหนึ่งสองนะติดคุกติดคุกแล้วมันยังไง
ก็นั่น แกนนำยังกลัวเลย <laughs> พี่ว่าแต่มวลชน
สมัยนู้น ไอ้เรื่องแค่ติดคุกคุณกลัวกลัวทำไมผมถามกลัวทำไมวะนักสู้ติดก็ติดดิ จะไปกลัวอะไร
เดี๋ยวเขาก็ย้อนมาแล้วหนีออกต่างประเทศทำไม
ตายก็ตาย ผมไม่ติดเพราะว่าผมไม่เชื่อในระบอบนี้คุณเชื่อเรื่องของคุณครับ
อืม
คุณมีความจำเป็นคุณจะ ก็เรื่องของคุณไงแล้วแต่ไง ผมไม่มีทรัพย์สมบัติผมหนี
เสื้อแดงยังด่าพวกเราเลยเสื้อแดงยังมาด่าแยมวันนี้ด้วยด่าสดๆร้อนๆเขาบอกว่า
ด่าว่าไง
มึงรู้ไหมพอพวกมึงที่เห่ากันอยู่นอกประเทศนี่แหละมันทำให้เสื้อแดงอย่างพวกกูต้องต่อสู้อย่างยากลำบากคำนี้เลย
นั่นอะไรเออเออเออ
แยมถึงได้บอกว่า
ไอไออย่างเงี้ยลัทธิยอมจำนนครับ สู้ผมถามคุณคำหนึ่งนะไอ้ที่พูดพูดเนี่ยนะผมถามคุณคำหนึ่งคุณสู้กับใคร และอะไรคือชัยชนะ ผมไม่ได้พูดเรื่องกับผมพูดเรื่องเดียวครับสาธารณรัฐไม่มีกษัตริย์มาจากการเลือกตั้งมีวาระตรวจสอบจบ ผมไม่พูดเรื่องอื่นครับใครจะติดคุกช่างมัน
เขาจะเอาประชาธิปไตยเฉย
ถ้าคุณมีตรงนี้นะออกจากคุกหมด ถ้าคุณล้มระบอบนะออกจากคุกหมด แต่ถ้าคุณไม่ช่วยคนออกจากคุกนะครับติดคุกกันหมด คุณจะต้องไม่เอาระบอบนี้ไม่เอาศาลแบบนี้ไม่เอากษัตริย์แบบนี้ไม่เอาทหารแบบนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
อำนาจเป็นของคุณคุณค่อยมาพูดถ้าไม่เป็นของคุณอย่าพูดเลยครับ
อืม
เสียเวลาทะเลาะกันเหมือนหมากัดกันเอง
อืม
คุณทะเลาะกับผมนะถ้าไม่ชนะไม่มีประโยชน์ ผมไม่ต้องการทะเลาะคุณผมต้องการชัยชนะ คุณจะพูดพูดไปเพราะว่าไม่มีสามัญสำนึกในการต่อสู้ไอ้ที่พูดน้องแยมฟังไว้เฉยๆหมาเห่าไปตองแห้ง
ค่ะ
คุณทำอะไรทำไป วันนี้มีข่าวนะผมไม่อยากจะเชื่อนะ
ข่าวอะไร
เป็นข่าวลือ
ข่าวลือข่าวลือนะคะพี่น้อง
ข่าวลือว่ามีผู้หญิงขาทางทางฟังโปรดฟังอีกข้างหนึ่งผมฟังข่าวลือมานะครับ
ข่าวลือนะคะ
อันนี้ผมไม่เชื่อว่าจริงนะ
อ่าใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ
วันนี้มีข่าวลือซึ่งไม่จริงนะครับ บอกว่าจังหวัดทางภาคเหนือ มีผู้หญิงขาทางทางผมยุ่งยุ่ง พุงใหญ่ๆ โดนรถสิบล้อเฉี่ยว อาการสาหัส
เว้ยข่าวลือแรงมาก
ผมไม่เชื่อแต่ผมอยากให้มันเป็นจริง
เพราะอะไรคุณลุงถึงไม่เชื่อคะ
มันไม่มีข่าวให้ผมเห็นเนี่ย
อืมแค่ข่าวลือเฉย
เขาถามผมว่าจริงไหม พอดีเพื่อนมาจากอีกประเทศหนึ่ง เขาแวะมากินกาแฟ ไอ้ตะกี้นี้ลูกน้องผมโทรมาบอก ทางเหนือเนี่ยมีผู้หญิงผมยุ่งๆขาทางทางพุงใหญ่ๆรูปร่างเหมือนโอ่งราชบุรีเนี่ย
ๆโอ่งราชบุรี
เขาบอกว่าถูกสิบล้อเฉี่ยวมันจะเฉี่ยวได้ยังไงผมไม่เชื่อหรอกครับ
ไปเดินข้างถนนเหรอคะยังไง
เขาจะไปเดินเดินเก็บกระป๋องขายมันไม่ใช่หรอกคุณจำผิดแล้ว
สร้างภาพอีกแล้ว
เขาบอกว่า ผมว่าเออถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะผมเช็คดูก่อน
อืม
ก็พูดให้ฟังเขาว่าบางครั้งเนี่ยนะ สมมุติถ้าอย่างนั้นเป็นจริง สมมุติคุณมีสิบล้อสักแปดคันสิบคันผ่านไปผ่านมาคุณเฉียวได้ก็เฉียวครับผมบอกตรงๆนะ
เอาละยุให้เขาทำผิดอีกแล้ว
ถ้าคุณดูว่าตัวไหนที่มันสำคัญที่มันแสบ คือสมมุติว่าเขาเก็บพวกคุณนะสมมุติ
อืม
ผมพูดนี่คุณไม่คุณไม่ต้องไปทำหรอกเพราะผมรู้คุณไม่ทำ
<laughs> ไม่ทำหรอกค่ะใช่
แต่ถ้าคุณมีโอกาสผมไม่แน่ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลังเลครับแต่ผมเชื่อว่าคุณไม่ทำ เขาทำกับเราอย่างนี้นะ คุณบอกทำไปก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่จริงครับ สมมติว่ามีผู้หญิงผมยุ่งๆเปลี่ยนเป็นไป สมมติว่ามีผู้ชายอยู่เขาเยเที่ยงงานเป็นไป สมมติว่ามีผู้ชายที่เอาแม่ยายไปขังพ่อตาแม่ยายไปขังมีอันเป็นไป แล้วผู้ชายผมขาวๆบ้านสีขาวไอ้สองตัวไม่ต้องพูดหรอกไอ้อมเพชรกับไอ้ ข้ารอแปดไม่ต้องพูดมันไปแล้ว
อันนั้นไม่ไหวแล้ว
สมมติถ้าคนนี้มันเป็นไปคุณว่าเปลี่ยนไหม
มันก็ไม่เปลี่ยนหรอก
ผมว่าไม่เปลี่ยนแต่มันใกล้
ใกล้คืออ่อนแรง
ไม่ไม่เปลี่ยนแต่โลเลถ้าเรากระทืบซ้ำคุณว่าเปลี่ยนไหม
อืม แน่นอนชัดเจนค่ะ
ผมสมมุตินะครับ ผมไม่ได้ต้องการความรุนแรงนะ แต่ในเมื่อบอกฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปกูถามแล้วจัดการพวกมึงบาปไหม
อืม
ถ้าบาปก็ผมก็ไปตกนรกแทนครับไม่เป็นไรนะ
อืมอืม
คนอื่นขึ้นสวรรค์ไปเถอะกูกลัวนางฟ้าห้าร้อย
เออก็คนเหมือนกันนะเนาะไอ้พวกที่มันฆ่า
คือถามอย่างหนึ่งนะครับว่า คนยิวใจดี ต่างคนต่างเก่งเฮ้ยเยอรมันมันมีปืนนะ มึงแล้วตกลงตายหมดเลย
อืมใช่
กี่ล้านก็ตายหมดครับแล้วต่อมาเหลือไม่เท่าไหร่ ใครทำอะไรกูนะกฎข้อที่หนึ่ง มึงทำกูครั้งหนึ่งกูทำมึงคืนสิบครั้งทุกวันนี้เขาอยู่สบายๆไม่มีใครกล้าแหย่ม
อืม
อิสราเอลนะครับคุณทำว่าครั้งเขาเล่นคุณสิบครั้งนะทุกคนเป็นทหารหมดผู้หญิงผู้ชายเป็นหมดนะครับ
อืม
อิสราเอลปัจจุบันไม่มีใครรังแกเพราะเขาไม่ยอมให้ใครรังแก มึงรังแกกูกูตามถึงบ้านนั่นนะกูไม่ฟังใครทั้งนั้นเลย มันก็เหมือนกันครับคนไทยเนี่ยมันจะต้องเป็นไทยชาวบ้านบางระจันเนี่ยผมว่าไม่มีจริงหรอก
ค่ะ
เพราะว่าผมว่าคนไทยไม่สู้ผมบอกตรงๆอะนะ
ก็ว่างั้นแหละ
ไอ้สู้ที่ผมหมายถึงสู้จริงๆนะครับสู้กับต้นตอจริงๆไม่ใช่ไปสู้กับลูกน้องมันไปผมว่ามันเสียเวลาเฮ้ยไม่ได้ลงเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
บางคนก็บอกสู้เอากระแสเฉยให้กระแสให้คนเริ่มตื่นตัวทางการเมือง
ก็ไม่เป็นไรที่แล้วแล้วกันไปผมไม่ได้ว่าผ่านไปแล้วนะครับเรากลับคืนไม่ได้ แต่ผมหมายถึงว่าถ้าคุณจะช่วยใครคุณต้องช่วยจริงๆ
ค่ะ
สมมุติว่าคุณจะไปช่วยคุณยิ่งลักษณ์
อ่ะอ่ะเนี่ยประเด็นยิ่งลักษณ์เนี่ยแหละ
จตุพรนี่ผมว่าคงไม่มีใครช่วยเท่าไหร่หรอก สมมติคุณช่วยยิ่งลักษณ์
ถ้าช่วย จตุพรก็ต้องช่วยหมอเลียบด้วยสิ
ไม่รู้คุณก็ไปจับฉลากไว้ว่าช่วยใคร
มันจะเลือกช่วยมันเขาก็สู้กันหมด
สมมติว่าคุณจะไปช่วย คุณช่วยได้จตุพรก็ได้เดี๋ยวจตุพรมันค้อนไอ้ห่าเฮ้ยกูทำอะไรมึงวะเออช่วยช่วยจตุพรก็ได้วะ
อ่ะ อ่ะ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 
จตุพรรักความสุขเอ้ยจตุพรเนี่ยแหละ
แหมคุณลุงอะ
เออจตุพรนามคุณอะไรวะ
พรหมพันธ์
โอ้เลย โอ้ยนั่นมันจะโอ้สมัยนู้น นานแล้ว ผมลืมนามสกุล คืออย่างนี้ สมมุตินะครับคุณช่วยได้ แต่คุณต้องมีแผนอื่น
อะไร
คุณต้องสร้างความปั่นป่วน เหมือนทลายคุกบัสตินไม่ใช่ทลายคุกอย่างเดียวทลายคุกยึดอำนาจเลย ทลายคุกเพื่อสร้างสถานการณ์ไปสู่การยึดอำนาจ
อืม
การชุมนุมของกปสชุมนุมเพื่อยึดอำนาจเนี่ย ไม่ใช่ชุมนุมเพื่อชุมนุมนะชุมนุมเพื่อชุมนุมไม่มีทางชนะหรอก
อืมใช่
ส่วนที่ชุมนุมให้ตายก็แพ้ครับแต่มันชนะเพราะว่ามันยึดอำนาจ พอยึดอำนาจเสร็จมันเงียบเลยเห็นไหมกปปส ยึดอำนาจเสร็จจบเพราะมันมาเพื่อยึดอำนาจ ส่วนที่รีบบังคับงู ยึดอำนาจเสร็จจบ เพราะฉะนั้นคุณจะชุมนุมคุณจะทลายคุกคุณจะอะไรแล้วแต่ได้ทั้งหมดครับ เพื่อยึดอำนาจเท่านั้นคุณจะต้องปิดเกมนะ ถ้าไม่ปิดเกมอย่าทำครับ คุณจะทำเรื่องของคุณนะครับตัวใครตัวมันแล้วอย่าหนีมาหาผมนะผมไม่ชอบ ผมไม่มีตังค์ถ้าหนีมาก็ตังค์มาด้วยนะ
แหมคุณลุง
มันทุกวันนี้ก็อดอยากปากแห้งก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
ถือว่าได้ลดน้ำหนัก
อ่ะแล้วถ้าถ้าถ้ายังมันประชาชนเขายังปลุกความกล้ากันได้ไม่มากอย่างนี้ยังว่ายิ่งลักษณ์นี่ เอาเอาโดยส่วนตัวยังคิดอะถ้ายิ่งลักษณ์ติดคุกไปเนี่ยโอกาสที่จะเป็นชุมนุมที่จะยึดอำนาจโดยตรงนี่มันมันยากก็ยังยังยากอยู่ดี
ผมบอกตรงๆนะใครจะติดคุกผมไม่มีปลุกไม่ขึ้นหรอก
อืม
ปลุกไม่ขึ้นคือเยอะๆผมไม่ได้ดูถูกนะ คือคุณเห็นในภาพมาให้ดอกไม้ดอกไม้ติดคุกก็ใช่ เพราะว่ามัน ไม่รู้มัน คุณต้องสร้างสถานการณ์บอกตรงๆนะคุณทักษิณใครที่ฟังอยู่นะแล้วแต่คุณนะ
อืม
คุณต้องทำแบบเขาทำต้องทำให้เหนือกว่าเขาด้วย ไอ้วิธีการไม่ถูกมันแพ้ชนะ ถ้าคุณทำแบบ เอาถูกต้องเลยนะขอโทษนะครับ ตาย
อืม
ในการศึกสงครามเนี่ยเราทำเพื่อความถูกต้องคุณเจอโจรคุณจะไปเล่นอะไรกับมัน ขอโทษนะครับผมไม่ได้สอนในทางไม่ดีนะ คุณมีปืนลูกซองอยู่กับบ้านโจรเข้ามาคุณยิงเปี้ยง โดนกระบาลคุณต้องยิงขึ้นฟ้าอีกสามนัดนะแล้วให้การว่า
เพราะอะไร
ผมยิงเตือนมันแล้วแล้วคุณยิงขามันด้วยมันไม่ฟัง ผมยิงขามันมันก็ยังบุกผมยิงแขนมันก็ยังบุกผมก็เลยต้องยิงหัวมันจบ
อืม
จริงๆผมไม่ได้แนะนำให้คุณโหดร้าย
ความผิดลดลงเหรอคะความผิดจะลดลงไหมแบบนั้น
ลดป้องกันตัวครับถ้าคุณเพี้ยงเลยกากบาล
อ๋อ เหมือนนัดเดียวที่
เจตนาฆ่านี่ว่า
เหมือนนัดเดียวที่ยิงรอแปด
คือ มันพูดง่ายว่าเฮ้ย ทำไมคุณไม่เตือนเขา อย่างนั้นอย่างนี้คุณรู้ว่าเขาเป็นโจรก็รู้ว่ามันเป็นโจร กูถามนะ มึงไปเตือนมันขอโทษมันไม่ยิงเหมือมันเป็นอาชีพ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณเล่นกับโจรนะก็ต้องอย่างนี้ครับผิดไหมผิดครับ แล้วกูถามว่าถ้ามึงยิงหัวมันเปี้ยงนัดเดียวแล้วมึงโง่ๆนะไปพูดตามตรงนะไปดำเนินคดีคดีและไอ้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นโจรแม่งมาเอาเรื่องกับคุณเนี่ย
อืม
แล้วมันเสือกไปวิ่งเส้นตำรวจอีกคุณไม่ตายห่า
อืมตายตายอย่างนี้ก็ยุ่งเลย
เพราะฉะนั้น มันก็คืออย่างนี้เรากำลังเล่นกับใครยังไงต้องให้มันรู้เรื่อง พระสอนว่าเสวนาจะพาลนังเอตมังคลมุตตมัง
ค่ะ
ถ้ามันเป็นคนพาลอย่าไปเจรจาครับ เจรจาก็หลอกๆเออมาอาเสียแล้วจะดิวใช่ไหมว่าไง เออถ้าเราขึ้นเป็นรอสิบนะเราจะได้เราทัศกรรมทั้งหมดเลยนะ แล้วพอตาไม่ยายมันอันนั้นก็ให้เขาไปลดน้ำหนักไปคุกก่อน กูถามมึงนะถ้ามันมามึงก็คุยกับมันไม่เป็นไรหรอก
อืม
ให้รู้ครับ แล้วถึงเวลาวางแผนล้มให้หมด มันมายังไงเราต้องเหนือมันเป็นสงครามเรากำลังทำสงครามไม่ใช่มาทำประดิษฐ์ประดอยไม่ใช่มาร้อยพวงมาลัยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาร้อย เออเออเรียกอุบะอะไรวะไอ้ดอกไม้เฮีย เราไม่ได้มาตกแต่งครับไม่ได้มาเดคอเรตไม่ได้มาแต่งหน้าเค้กเรามาลบกัน มันคิดจะฆ่าเราทุกวันนะดีขนาดนี้เอาเข้าคุก
เออยำก็ว่างั้นแหละ
พวกมันเองไปกระทืบตายไปผูกคอตายในคุกเนี่ย
ยำงงมากกับเสื้อแดงบางส่วนเนี่ยอืม
ก็ก็ช่างก็เถอะครับไอ้พวกนี้นะประเภทที่ว่า มันมีเป็นปกติ คนบางประเภทนะมือไม่พายเอาเท้าลามน้ำ โวยวายวายครับเข้าที่ไหนชิบหายที่นั่น อยู่ดีไม่ว่าดีนะ อยู่ดีไม่ว่าดี ไปทำหลักฐานที่เขาจับ
อืมนั่นน่ะสิ
ไปแจกแถลงการอะไรเขาไม่รู้ให้เขาจับ แล้วก็คือโวยวายวายอวดเก่งว่ามีปืนมีปืนนะรู้ว่าทั่วทั้งตอกว่ามึงไปซ่อนตรงไหน และคนที่ช่วยเหลือก็ติดคุกกันหมด คนบางประเภทอย่าไปคบอย่าไปช่วยด้วยนะครับมันโง่เกินไป
ค่ะ
มันดีแต่เก่งงั้นงี้นะคือ คบคนที่คุยเรื่องฉลาดเอาจริงช่วยกันได้ถ้าเยอะเยอะแล้วนะเยอะเยอะเยอะช่วยไม่ได้อย่าไปคบผมบอกตรงๆนะ อย่าไปคบเสียเวลาถ้าคุณจัดดีๆมีคอนเสิร์ตมีไก่โยกไก่ย่างมันก็มาถ้าไม่มีมันก็ไม่มา
อืม
คบเอาที่คุณภาพครับเอาคุณภาพอย่าเอาจำนวนเยอะ จำนวนเยอะที่เราใช้ไม่เยอะแล้วครับถ้าจะชนะมันมากันเองแหละ
อืม
ชนะไหนเอาด้วยช่วยกระพือ
อ่าประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นนะครับสำคัญว่าชนะเวลาเอาจริงเนี่ย คุณต้องจำลองสถานการณ์นะถึงวันดีเดย์นะ ผมถามว่า คุณมีคนที่คุณคุยด้วยได้กี่คน
อันนี้คือการจำลองสถานการณ์นะคะพี่น้อง
ไม่ใช่สิบคนแต่ไว้ใจไม่ได้คนเลยไอ้บางคนก็ปากพูดบางคนก็ขี้คุยบางคนก็รักษาความลับไม่เป็น
อืม
คุณมีคนที่รู้เรื่องด้วยอยู่สองคนสามคนพอแล้วนะครับ ไม่ต้องมาเป็นขบวนไม่รู้ใครเป็นใครนะชิบหายก็เพราะเรื่องนี้แหละ ถ้าคุณจัดตั้ง โดยไม่ละเอียดนะครับ เอาจำนวนเข้าว่าให้มันครบทุกภาคครบทุกจังหวัดคุณจะพังผมไม่ได้แชร์เป็นอย่างนั้นจริงๆเอาคุณภาพ เอาจำนวนน้อยๆให้เขาไปทำมันเองสายใครสายมันนะอย่ามาปนกันนะ
ค่ะ
แล้วถ้าใครไม่เข้าท่านะครับมีปัญหามากเรื่องโวยวายปากสว่างเอาออก อย่าให้รู้เรื่อง
ค่ะ
อย่าเน้นจำนวนเด็ดขาด เพราะในการรบจริงๆก็ต้องการคุณภาพ คุณมีคนแค่สามคนแต่คุณภาพดีๆดีกว่ามีร้อยคนแต่คุยกันไม่รู้เรื่องนะ
นั่นน่ะสิ
แล้วแม่งก็ไปบอกเอ๊ะกูว่าไม่ดีกูไปปรึกษาพ่อที่ ตาย
อืม
ตรงนี้นะครับให้มีความสำนึกว่า เรากำลังทำสงคราม สงครามที่มันไม่เคยปราณีใครเลยพิสูจน์มาแล้ว รู้ครับไม่ต้องโวยวายยังไงเราก็แพ้ยังไงก็ต้องติดคุกวิธีเดียวคือถ้าคุณอยากจะชนะคุณต้องทำลายเขาเท่านั้น คุณต้องยึดอำนาจแล้วมันก็จบ คุณจะช่วยใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะช่วยจตุพรช่วยหมอเลียบช่วยยิ่งลักษณ์มีวิธีเดียวครับ คุณต้องเปลี่ยนระบอบ คุณอาจจะช่วยเพื่อสร้างสถานการณ์ให้มันวุ่นวายเพื่อเปลี่ยนระบอบผมเห็นด้วยนะ
เออเออเออ ค่ะ
คุณทลายคุกบัสตินเพื่อเปลี่ยนระบอบ ทำลายคุกเฉยๆคุณโดนปราบหมดนั่นแหละ
คือหมายถึงรอให้ยิ่งลักษณ์เข้าคุกก่อน
คุณต้องลาม คุณต้องลามคุณต้องเตรียมทุกจุดแล้ว
อ้าวพอยิ่งลักษณ์เข้าคุกปุ๊บเสื้อแดงออกมาปั๊บ
สมมติว่า สมมติ ผมสมมติเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะ
อ่าเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้อะค่ะค่ะค่ะ
เอ๊ะเราต้องช่วยจตุพรเว้ย อันนี้เป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
ต้องปลุกให้ช่วยจตุพร ฮะเอาไงจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะอันนี้ ตรงนี้นะจัดการตรงนั้นตรงนี้ รถสิบล้อไปชงกันตรงคนนี้ฮะคนสำคัญสำคัญมันตายพร้อมมาโดยไม่ได้นัดหมายสมมุตินะครับ แล้วคุณก็ยึดอำนาจเราไอ้ พวกระดับรองขึ้นมาเป็น ยึดอำนาจแบบเงียบเลย เสียเซอร์จับไปหมด ถ้าขาดขืนก็โป้งนะจบง่ายๆ คุณต้องเด็ดขาดกับมันนะคุณไปช่วยใครไปช่วยเถอะ เพื่อสร้างเรื่องให้มันเป็นเรื่อง
อืม
เมื่ออย่างที่มันทำครับม็อบแต่ละม็อบมันทำเพื่อการนี้ ชัตดาวน์แบงคอกก็เพื่อจะยึดอำนาจ ทุกอย่างที่มันทำเนี่ยเหมือนสมัยก่อนไปยืนด่าทักษิณใช่ไหมก็เพื่อยึดอำนาจ
ค่ะ
บอกว่าวันนั้นวันนี้จะชุมนุมใหญ่สิบเก้า ยี่สิบกันยายนชุมนุมใหญ่สิบเก้ากันยายนเลยยึดอำนาจ คุณทำไปนะครับแต่คุณต้องมีแผนเบ็ดเสร็จ เหมือนโจรปล้นธนาคาร
อืม
มันต้องดึงความสนใจไอ้นั่นไอ้นี่นะไปล็อกยามล็อกนู่นล็อกนี่ เครื่องอะไรวงจรปิด ตัดหมดใช่ไหมตู้ทรงตู้เซฟเปิดยังไง
ค่ะ
ลงท้ายต้องเอาเงินให้ได้พี่เจ้าลงท้ายเอาเงินไม่ได้อยู่ดีมันยึด <laughs> โจรส้นตีนขอโทษนะครับ วางแผนทุกอย่างแต่เอาเงินไม่ได้แล้วจะไปปล้นทำไม
เออ
เพราะฉะนั้น
หาเรื่อง
การเคลื่อนไหวทุกอย่างต้องเป็นเพื่อการยึดอำนาจคือเอาเงิน
ค่ะ
เอาอำนาจให้ได้ครับถ้าไม่เป็นไปเพื่อนั้นนะอย่าไปทำ
อืม
คุณอาจจะทำเล่นๆเพื่อไปดูให้ระบบเป็นยังไงให้ส่งไปดูดิมันป้องกันยังไงถ้ามันสัญญาณดังจะทำไงฮะ
อืม
ทำได้ได้แต่ทุกอย่างต้องเตรียมการเพื่อการยึดอำนาจคือถ้าคุณเป็นโจรคือต้องปล้นธนาคารให้ได้
ค่ะ
ผมอาจจะเปรียบเทียบแล้วไม่น่าดูนะ แต่การเปลี่ยนแปลง มันยิ่งกว่าการปล้นธนาคารนะผมบอกคุณนะต้องจริงจังมากกว่านั้นอีก
ค่ะ
ทำเล่นไม่ได้สมมติว่าคุณชวนคนมาปล้นธนาคารเนี่ย ไอ้คนนั้นพูดปล้นไม่ดีมันไม่ดีมันปล้นมาเลย
อืม
ถ้าปล้นธนาคารเดี๋ยวเกิดรัฐบาลไม่มีเงินทำสามสิบบาท
หลัก ใช้หลักการใช้หลักการ
มาเถียงมาเถียงนี่
<laughs> หลักการ ไม่ถูกมึงใส่หน้ากากอย่างนี้ไม่ดี
คือ ตกลงว่ายึดอำนาจใช่ไหมปล้นธนาคารใช่ไหมตกลงใช่ไหมโอเควางแผนมึงถนัดอะไรวะ
อืม
โอ้ยไอ้นี่มันสะเดาะกุญแจเก่งนะ
อืมอืม
ทุกยี่ห้อไอ้นี่มันแกวงจรปิดมันรู้ไอ้นี่เกี่ยวกับเลเซอร์มันรู้ไอ้นี่เกี่ยวกับการขับรถมันขับเร็วมากเก่งไหมมันรู้ทุกคน
อืม อืมอืมอืมค่ะ
ไอ้คนนี้มันมือไว
เออเออ
มันล้วงกระเป๋าเก่งเออมึงไปล้วงเอารหัสมา
เออเออ เออ
ปฏิวัติก็ต้องอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ผมสมมติให้ฟังแต่คงไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นหรอกนะ
อืม
แต่การปฏิวัติมันต้องจริงจังถึงเวลาทำทำ กูว่า ลูกกูก็ยังเล็กนะมึงไปแพ้นะชิบหายนะคณะราษฎรนะ คณะราษฎรไม่บอกเมียบอกว่าเดี๋ยวจะไปบวชญาติ
อืม
ทำไปเดินไปหัวลำโพงครับแต่ที่นี่ก็นัดไปเจอกันตีสี่ตีห้านัดถึงเวลาปุ๊บไปเฮ้ยกูไม่ไปหรอกพอดีกูติดละคร
อ่า
<laughs> ไม่ได้การไปแล้วก็เหมือนกันครับจะต้องไม่มีเงื่อนไขทำก็คือทำ มันถึงจะชนะ
ค่ะ
ถ้าคุณชนะนะอำนาจเป็นของเราทำอะไรก็ได้ครับ ใครเข้าคุก สมยศใช่ไหมออกมาติดไปกี่ปี คิดให้เลยวันละหนึ่งพันบาท
โอ้
ย้อนหลังฮะ
ย้อนหลังให้ด้วย
แล้วก็สูญเสียเนี่ย เบิกจากสำนักงานทรัพย์สิน <laughs> เอาไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
ให้โบนัสอีกสิบล้านไปเลย
อืม
ติดคุกเพราะไอ้บอร์ดเออ
<laughs>
คุณจะทำอะไรก็ได้
อืม
ส่วนไอ้บอร์ดใช่ไหมใคร
ค่ะ
ไอ้สรรเสริญก็ จะให้มันเป็นทำไม
อืม นั่นน่ะสิ
เอาน้องแย่ไปเป็นดีกว่าเยอะ
ว้ายไม่เอา <laughs> ไม่เอา
สมมติ เราพูดอะไรก็ได้เพราะอำนาจเป็นของเราไงไม่ต้องมาเถียงเรื่องนี้
อ่า
เชื่อว่าในหลวงเป็นคนดีใช่ไหมเขียนตำราใหม่
อืม
พระเจ้าตากตายยังไงธงลูกมันแหกตายังไงและการที่แตกโดนใครยิงเขียนไปเลยจบ
อ่าใช่เอาตรงๆมาเลย
แล้วดูว่าใครจะนับถือไหมไม่มี
อืมอืมใช่ใช่ค่ะ
จบครับ มีแต่เรื่องด่ากษัตริย์จบ
อืมค่ะเอาละค่ะก็เราจะมาพักเบรกช่วงที่สองอีกสักครู่นะคะ